ตั้งใจนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึก สบาย ต้องสบาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ ให้เลือดลมในตัวของเราเดินให้สะดวก จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย ร่างกายต้องสบาย แล้วก็ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง ให้ใจเรานิ่งอย่างเดียว ไม่ให้ไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนี่ยวไปรั้งเรื่องอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของ ธุรกิจการงานบ้านช่อง การศึกษาเรียน เรื่องครอบครัว หรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจให้ว่างๆเกลี้ยงๆใสๆ ให้ใจใสๆใจเย็นๆนะจ๊ะ และให้เวลากับตรงนี้สัก2 นาที ในการปรับ ความสบาย ทั้งการปิดเปลือกตา การผ่อนคลายร่างกาย การทำใจให้ใสๆเกลี้ยงๆอย่ามองข้ามเรื่องนี้ไปนะจ๊ะ เราจะได้ไม่เสียเวลา ในการหาจุดสบายให้เจอ จุดสบายจะได้เมื่อ เราผ่อนคลายทุกส่วนดังกล่าวนั้น และเวลาหาจุดสบายได้ ก็เป็นสัญญาณว่า เรา จะต้องสมหวังในการเข้าถึงธรรมอย่างแน่นอน จุดสบายคือจุดที่ เรามีความรู้สึก พึงพอใจ แล้วก็ชอบอยู่กับอารมณ์อย่างนี้ ไปนานๆนานแค่ไหนก็ได้ แม้จะไม่มีอะไรมาให้ดูเนี่ย แต่ก็อยากอยู่กับอารมณ์นี้ไปนานๆ เพราะมันสบายทั้งกายและใจนะจ๊ะ นี่คือสัญญาณความสมปรารถนาของเรา มันเกิดขึ้นแล้ว สบายตรงไหน เราก็เอาตรงนั้นไปก่อน ตั้งแต่ไกลตัว ใกล้ตัว กระทั่งถึงกลางตัว หาจุดสบายตรงไหนให้เจอ หรือจะยึดถือเอาฐานทางเดินของใจนะ ตั้งแต่ปากช่องจมูก ตรงนี้สบายไหม หัวตา กลางกักศีรษะ เพดานปาก ช่องปากที่อาหารสำลัก กลางท้องเราในระดับ สะดือ กระทั่งเหนือสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ ทั้ง7ฐานเนี่ย เราสบายฐานไหนก็เอาตรงนั้นไปก่อน คือใจของเราไปอยู่ที่ตรงนั้น แต่เป้าหมายของเราจะไปที่ฐานที่7ให้อยู่ตรงนี้เนี่ย ด้วยความพึงพอใจ เราชอบเราสบาย อารมณ์เราแจ่มใส จะนึกนิมิตก็ง่าย หรือไม่นึกอะไรเลยเราก็ชอบ จุดสบายจะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ สบายตรงไหนเอาตรงนั้นไปก่อน แล้วก็ทำซ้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 ำ ให้สติกับสบายเนี่ยมันไปด้วยกัน อย่างสม่ำเสมอ อย่างต่อเนื่อง เดี๋ยวพอถูกส่วนมันก็จะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายในเองเลย ความสุขก็จะได้ช่องเข้ามา ความบริสุทธิ์ ก็ได้ช่อง พอใจเรามันสบายกายสบาย แสงสว่างก็ได้ช่อง ธรรมะก็ได้ช่อง บุญก็ได้ช่องเข้ามาได้อย่างง่ายๆ ตรงที่เราสบายทั้งกายและใจตรงนี้นะจ๊ะ ตรงฐานไหนก่อนก็ได้เนี่ย แล้วก็ฝึกทำซ้ำซ้ำซ้ำให้คล่องให้ชำนาญ แล้วก็หมั่นสังเกตว่าที่เราทำได้สบายอย่างนี้เนี่ย เราทำอย่างไร หรือวันนี้ไม่ค่อยสบายเพราะอะไร เราไปกดใจเราหรือเปล่าไปกดไปเน้นไปเค้นไปแช่ กดใจเค้นภาพ เน้นให้ชัดอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น แล้วก็แช่ไว้ตรงนั้น จนกระทั่งมันไม่ไปไหนต่อ หรือไปไหนต่อไม่ได้อย่างนั้น ความสุขก็ไม่มี แม้เห็นภาพภายใน นี่คือข้อสังเกตเรานะจ๊ะ แล้วก็ปรับ ไปสู่จุดสบายให้ได้ ถ้าวันไหนสบายแล้วก็ให้สังเกตดูว่า ก่อนนั่งเรานึกถึงเรื่องบุญเรื่องธรรมะ หรือเรื่องอะไรต่างๆหรือนิมิตที่เรานึก จนกระทั่งทำให้เราอารมณ์สบายอารมณ์ดี ทำให้การ นั่งง่าย ก็ให้สังเกต สังเกตอย่างนี้ทุกวัน ทำให้สม่ำเสมอ ทำทุกอริยาบถ แบบไม่มีรอบ จะนั่งจะนอนจะยืนจะเดิน แล้วก็ตรึกตรงจุดที่สบายไปเรื่อยๆ หรือจะฝึกวางใจไว้ที่กลางกายฐานที่7เลยก็ได้ ถ้าเราทำซ้ำๆอย่างนี้เนี่ย มีสติสบายสม่ำเสมอแล้วก็หมั่นสังเกต ไม่ช้า ความสมหวังก็จะบังเกิดขึ้นกับเราเนี่ย เราจะพบวิธีการของตัวเรา ว่าเราต้องทำอย่างนี้แบบนี้ ใจถึงจะมาอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ได้อย่างง่ายๆแสงสว่างเกิดง่าย ความสุขเกิดง่าย ความบริสุทธิ์ของกายและใจเกิดง่าย ภาพภายในเกิดง่ายเกิดเอง เช่นเป็นดวงใสๆ เห็นตัวเราเองบ้าง เห็นองค์พระบ้าง เรารักการปฏิบัติธรรม รักที่จะเข้าถึงธรรม ก็ต้องทำอย่างนี้นะจ๊ะ ทำทุกอิริยาบถเลยนั่งนอนยืนเดิน ทุกกิจวัตรกิจกรรมของเรา จะเป็นเขตนอกเขตในเนี่ย ก็สามารถทำอย่างนี้ได้ และต้องทำด้วย ถ้าเราปรารถนาที่จะเข้าถึงธรรม ไม่มีอะไรจะวิเศษไปกว่าการเข้าถึงธรรม ชีวิตจะสมบูรณ์ได้เมื่อใจหยุดนิ่ง ทุกสรรพชีวิต สิ่งที่ปรารถนาคือความสุข ดังพุทธพจน์ที่ว่าสุขกามานิภูตานิ สรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ย ต้องการมีความสุขทั้งสิ้น เราก็เช่นเดียวกัน แต่ความสุขที่แท้จริงนั้นน่ะ มันมีที่เดียว คือที่ที่ใจหยุดใจนิ่ง นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นนอกจากหยุดจากนิ่งไม่มี พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ ก็ทรงตรัสอย่างนี้ ไม่ว่าจะอยู่โลกนี้โลกอื่นตลอดแสนโกฏิวาลนันตจักรวาล ก็ประโยคเดียวกันความหมายเดียวกัน จะเป็นภาคโปรดภาคปราบ พระเดชคุณหลวงปู่ ท่านก็กล่าวอย่างนี้ สุขอื่นนอกจากหยุดจากนิ่งไม่มี คือถ้าเราอยากจะได้เจอความสุขที่แท้จริงที่เรายอมรับว่านี่คือความสุข ต้องหยุดกับนิ่ง ฝึกใจให้กลับมาหยุดนิ่งอยู่ภายใน ให้กายและใจเป็นหนึ่งเดียวกัน วันใดที่กายและใจเป็นหนึ่งเดียวกันได้ ใจอยู่กับตัว หยุดนิ่งอยู่ภายในกลางกาย เราก็จะพบความสุขที่แท้จริง แต่ถ้าใจไม่หยุดนิ่งแถมวิ่งไม่หยุดยั้ง สิ่งที่เจอก็คือแค่ความเพลิน ซึ่งเราเข้าใจก็เป็นความสุข ไม่ว่าจะเปลี่ยนสถานที่ไหนไปต่างประเทศไป โลกหรือจักรวาลไหนก็ตามเนี่ย ถ้าใจไม่หยุดไม่นิ่งก็ไม่เจอความสุข อยู่ที่ไหนก็ไม่เจอความสุข ไปไหนมันก็ไม่เจอความสุข เจอแค่ความเพลิน แล้วก็ความเพลีย กลับมาถึงก็ผล็อยหลับไปเลย เพราะฉะนั้นชีวิตมีอยู่แค่ตรงนี้แหละ นัตถิสันติพลังสุขขัง สุขอื่นนอกจากหยุดจากนิ่งไม่มี หยุดนิ่งเป็นบรมสุขอย่างยิ่ง แม้การมาเกิดขึ้นเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ปกครองโลกทั้งสี่ทวีปทั้งสี่ มีรัตนเจ็ด สมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์ทั้งหลายอำนาจวาสนา แต่ละชีวิตสุดท้าย ก็ต้องออกบวช เพื่อแสวงหาความสุขที่แท้จริง เพราะความเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ปกครองทวีปทั้งสี่ ให้ความสุขที่แท้จริงไม่ได้ ก็ต้องออกบวช จะเป็นพระราชา สมบูรณ์ไปด้วย พระราชอำนาจ ราชสมบัติอะไรต่างๆ ก็ไม่เจอความสุข เหมือนอย่างพระมหากัปปินะ ตอนเป็นพระราชาไม่อาจจะกล่าวคำว่า สุขจริงหนอสุขจังเลย จนกระทั่ง ทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่ง วิ่งเข้าวัดมาบวช บวชแล้วฝึกตนตอนนี้ว่าเป็นตบะ เป็นพระแท้ใจหยุดนิ่งได้ หยุดนิ่งได้ก็เข้าถึงธรรม เมื่อบรรลุธรรมแล้ว พระองค์เสด็จไปตรงไหนเดินตรงไหน ถึงลำพึงออกมาเลย สุขจังเลย สุขจริงหนอ เพราะฉะนั้นชีวิตนี่ ในการเกิดมาแต่ละชาตินี่ ต้องฝึกใจให้หยุดนิ่งให้ได้ นี่คือเป้าหมายอันสูงสุด นอกเหนือจากการทำทานรักษาศีล ก็ต้องฝึกใจให้หยุดนิ่ง ในการเจริญสมาธิทั้งกล่าว เพราะฉะนั้น เราอย่าขาดในการทำสิ่งนี้ในทุกๆวัน ชีวิตของเรา ถึงจะได้สมบูรณ์สมความปรารถนา วันนี้เป็นวันอาทิตย์ต้นเดือน เราได้พร้อมใจกันมา ประกอบพิธี นำเครื่องไทยธรรมอาหารหวานข้าว ซึ่งเป็นของหยาบนี้เนี่ย อาราธนามหาปูชนียาจารย์ทุกท่าน มีพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร คุณยายอาจารย์ของเราทั้งสอง คือคุณยายอาจารย์ขนกยูง คุณยายทองสุขสำแดงปั้น อาราธนาให้ท่านมาประกอบวิชาธรรมกาย นำเครื่องไทยธรรมดังกล่าวนี้ กลั่นให้เป็นของ ละเอียดบริสุทธิ์ เท่าความละเอียดในอายตนะนิพพาน และน้อมนำเครื่องไทยธรรมเหล่านี้เนี่ย ไปถวายเป็นพุทธบูชา แด่พระธรรมกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย ทุกๆพระองค์ ไม่ซ้ำพระองค์เลย นับพระองค์ไม่ถ้วน นับพระนิพพานไม่ถ้วน ซึ่ง ท่านก็เป็นเนื้อนาบุญให้กับเรา เมื่อท่านอนุโมทนาสาธุการ กระแสทานแห่งบุญก็บังเกิดขึ้น มากมาย จากทุกๆพระองค์ มหาปูชนียาจารย์ก็นำบุญทั้งหมด มารวมไว้ ในกลางกายของเรา ให้ติดไปหมดทุกๆกาย ตั้งแต่กายมนุษย์หยาบ กายมนุษย์ละเอียด เลื่อยไปถึงกายทิพย์พรหมรูปพรหม กายธรรมคตภูโสดาสกิทาคานาคารหัต ทั้งหยาบทั้งละเอียดทุกๆกาย ติดไปหมดเลย เป็นดวงบุญใสๆ ติดอยู่ในกลางกาย แล้วท่านก็ตรวจตรา โดยธรรมจักขุญาณทัศนะ สาวไปดู วิบากกรรมวิบากมารอุปสรรคต่างๆนานาในชีวิตของเรา ในวันเวลาที่ผ่านมา ทั้งในภพชาติปัจจุบันและในอดีต สาวไปหมดเลย เอาบุญนี้ไปแก้ไขวิบากกรรมวิบากมาร อุปสรรคต่างๆในงานในชีวิต ทุกโศกโรคภัยสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย ให้ละลายหายสูญไปให้หมด แล้วก็เอาบุญนี้เนี่ย ไปให้แก่ บรรพบุรุษบุพการีของเราที่เราได้อุทิศบุญนี้ ไปให้ท่านเหล่านั้น ท่านก็ประกอบวิชาธรรมกายทับทวี ไปให้ทั่วถึง ที่มีทุกข์มากก็จะทุกข์น้อย ที่มีทุกข์น้อยก็จะพ้นทุกข์ ที่มีสุขน้อยก็จะสุขมาก ที่สุขมากแล้วก็มากเพิ่มขึ้น ไปเรื่อยๆ อาหารทิพย์นี้ก็ จะอยู่ที่วิมานของเรา และที่แจกจ่ายไปตามวิมานต่างๆ พร้อมประกาศว่า เป็นผลทานกับพวกเราทั้งหลาย เป็นทานบารมีของพวกเราทุกๆคน เพื่อให้บุญนี้ทับทวีเกิดขึ้นไปอีก แล้วก็เอาบุญมาเชื่อม ในปัจจุบันนี้เนี่ย ให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงาน และสิ่งที่พึงปรารถนา ทั้งทางโลกทางธรรม แล้วก็ตั้งหวังส่งไปในอนาคตอีก แล้วเกิดมาระลึกชาติได้ ตั้งแต่ยังเยาว์วัย สร้างบารมีเรื่อยไป ทำแต่ความดีล้วนๆจนกระทั่งหมดอายุไข ไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม คือผังบุญนี้ติดทั้ง แก้ไขในอดีต ติดทั้งปัจจุบัน และก็ในอนาคต มหาผู้ใหญ่อาจารย์ทุกท่านประกอบวิชากันไปอย่างนี้ เราซึ่งเป็นเจ้าของบุญ บูชาข้าวพระและบุญอื่นๆในทุกๆบุญที่เราทำผ่านมาเมื่อเช้านี้เนี่ย ก็เอามาซ้อนติดกันหมดเนี่ย เราก็ต้องตามตรึกระลึกนึกถึงบุญนี้ แต่การทำใจใสๆดังกล่าว ฝึก ใจเนี่ยให้หยุดให้นิ่ง ให้นิ่งเรื่อยไปเลย เพราะตอนนี้ท่านก็ยังคุมบุญเราอยู่ แม้ว่าเวลาผ่านไปหลายชั่วโมง แต่มันเป็นเวลาประเดี๋ยวเดียวของท่าน ท่านคุมอยู่ตลอดเลย ดังนั้นณช่วงเวลานี้ให้เราทุกคน ฝึกใจให้หยุดให้นิ่งนะจ๊ะ ให้ใจให้ใสๆให้ใจเย็นๆนึกถึงบุญทุกบุญ เป็นดวงบุญใสๆติดที่กลางกายนะจ๊ะ เป็นดวงบุญใสๆใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูกที่เจียระไนแล้วไม่มีตำหนิเลย หรืออย่างน้อยก็ใส เหมือนน้ำใสๆเหมือนน้ำแข็งใสๆดวงแก้วใสๆนะจ๊ะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ